สวัสดีค่ะ วันนี้แจนอยากจะมารีวิวตัวที่เป็นแชมพูปิดผมขาวจาก OK Herbal นะคะสำหรับสีที่แจนเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเหตุผลที่อยากย้อม เพราะว่าตอนนี้ก็คือโคนเนี่ยเริ่มดำแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะแจนมีพันธุกรรมที่เป็นผมหงอกด้วยนะคะ แล้วเวลาเราทำผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความไม่สม่ำเสมอกันโคนดำแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีไฮไลท์ที่ทำมา แล้วก็จะมีสีน้ำตาลแซมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า before กับ after เนี่ยผลลัพธ์มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็คุ้มค่ากับซองละ สี่สิบเก้า บาทที่เสียไปหรือเปล่า วันนี้จะซื้อมา สอง ซองนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยสำหรับวิธีการย้อมนะคะ ในซองบอกไว้เลยว่าให้ไปสระผมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ซับให้หมาดนะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยมาเทน้ำยาแล้วก็ชโลมลงบนผม ก่อนที่เราจะไปสระออกนะจ๊ะ ก็คือเราต้องซับผมให้หมาดพอสมควรนะคะ ก่อนที่เราจะชโลมน้ำยาที่เราผสมกัน หลังจากที่ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แจนก็ไปล้างออกแล้วนี่ก็คือสีที่ได้นะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าแจนซื้อสีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยดำสนิทนะคะ แต่แจนก็ค่อนข้างประทับใจในสีที่ได้เลย เพราะว่าซื้อแค่สองซองเนี่ยก็สามารถย้อมได้ทั้งหัวเลยนะคะ ใครที่กำลังหายาย้อมผมดีๆ ราคาประหยัดทั้งหมดนี้คือ เก้าสิบแปด บาท ลองไปหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เลิศเวอร์